ทาวน์โฮมโซนบางนา Facility ครบ ใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมง ใกล้ทางด่วนบุรพาวิถี เริ่ม 1.99 ล้านบาทเท่านั้น ยังมีอยู่จริงค่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่าโครงการอะไรนั้น ตามยุ้ยมาเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ยุ้ยพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่โครงการ พลีโน่ทาวน์บางนา ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่จาก AP ไทยเลย ต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีทองของ AP ไทยเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขามีการเปิดโครงการใหม่ถึง 65 โครงการด้วยกัน และพลีโน่ทาวน์บางนาก็เป็นหนึ่งใน 65 โครงการที่เปิดใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม แล้วก็โครงการนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นโครงการแนวราบค่ะ ที่เขาเข้ามานะคะเจาะกลุ่ม Mass Target นั่นเอง แล้วนั่นก็หมายความว่าเขาจะทำให้ราคาสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายๆ แล้วก็วัยรุ่นนะคะ คนที่แบบว่าเริ่มต้นครอบครัวใหม่ๆอะไรเงี้ยอยากที่จะได้แบบว่าพื้นที่ที่มีความเป็นสัดส่วน แล้วก็อยากที่จะแบบว่าได้บ้านหลังแรก อยาก up space มากขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่าย ๆ เลยล่ะค่ะ แถมยังเดินทางง่ายนะคะรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบว่าครบครันเลย และภายในโครงการเนี่ยก็ยังมีความร่มรื่นมากๆยุ้ยว่าพื้นที่นะคะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่จะทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขได้อย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ และอย่างพื้นที่ที่ยุ้ยอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือเป็นพื้นที่พักผ่อนของโครงการที่เขามีนะคะ พื้นที่พักผ่อนเนี่ยเกือบ 2 ไร่เลยทีเดียวค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกบ้านเนี่ยได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ แล้วก็ยังมีการจัด landscape เนี่ยที่ก็ออกมาแบบคือต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลย แล้วก็สามารถนะคะที่จะมาทำกิจกรรมต่างๆ ได้ครบทุก generation เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆ ที่มีเครื่องเล่นแบบว่าครบมากๆเลย หรือว่าจะเป็นโซน jogging track นะคะ มีสนามบาสเกตบอลด้วย แล้วก็แถมยังมีมุมนั่งเล่นมุมนั่งพักผ่อนให้ได้มาชิลๆกันอีกด้วยค่ะ มาดูในส่วนของคลับเฮาส์กันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขามีคลับเฮาส์หรูหราสไตล์โมเดิร์น 2 ชั้นด้วยกันค่ะ แล้วพอเราเดินเข้ามาภายในบริเวณโซนคลับเฮาส์นะคะ ก็จะเห็นมีสระว่ายน้ำระบบเกลือด้วย ที่มีการแบ่งนะคะความลึกระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่เอาไว้ด้วย แถมที่นี่ค่ะ ยังมีห้องอาบน้ำห้องแต่งตัว แล้วก็มีโซนล้างตัวก่อนลงสระด้วยนะ ส่วนชั้น 2 ค่ะก็จะเป็นฟิตเนสค่ะ ที่สามารถที่จะ take view สวยๆได้ และความพิเศษของที่นี่คือฟิตเนสเขาเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็ยังมี co-working space ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครเบื่อๆอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศทำงาน ก็สามารถที่จะมานั่งทำงานบริเวณนี้ได้เลยล่ะค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยก็จะมีรปภ.ที่คอยดูแลตั้งแต่ทางเข้าออกตลอด 24 ชั่วโมงเลย ยังมีกล้อง CCTV ที่ติดตามดูความเคลื่อนไหวทั้งทางด้านหน้า แล้วก็ภายในโครงการด้วยสำหรับลูกบ้านยังสามารถที่จะเข้าออกโครงการสะดวกสบาย ด้วยระบบคัดสรรแบบจดจำป้ายทะเบียนรถยนต์ หรือว่าลูกบ้านยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart World จัดการผู้มาติดต่อได้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ หรือว่าญาติๆได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องรอแลกบัตรเลยค่ะ มาดูในส่วนของตัวบ้านกันบ้างดีกว่านะคะ นี่ก็คือจะเป็นโซนบ้านพักอาศัยค่ะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยคือเขามีแบบบ้านให้เลือกนะคะ ด้วยกันถึง 3 แบบด้วยกัน แต่ทางด้านหลังยุ้ยค่ะ เป็นแบบบ้านราคาเริ่มต้น และแบบบ้านหลังนี้แหละนะคะ แบบนี้เลยที่จะบอกว่าเป็นราคาเริ่มต้นที่ถูกมากๆ เริ่มเพียงแค่ 1.99 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะกับแบบบ้านกอโซ่นะคะ ทาวน์โฮม 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 91 ตารางเมตร หน้ากว้างอยู่ 5 เมตรค่ะ ที่ดินเริ่มต้นเนี่ย 16.4 ตารางวา ฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 1 ห้องทำงาน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ยังจอดรถได้ 1 คันด้วยต่อมาก็คือแบบบ้านลีน่าค่ะ ทาวน์โฮม 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 106.9 ตารางเมตร หน้ากว้าง 5 เมตร ที่ดินเริ่มต้น 18.1 ตารางวาค่ะ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็จอดรถได้ถึง 2 คันเลย แล้วก็อีกหนึ่งแบบค่ะ แบบนี้ว้าวมากๆ ก็คือแบบบ้านชอนนะคะ เป็นบ้านแฝด 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอยเนี่ย 148 ตารางเมตร หน้ากว้าง 11.4 เมตร ที่ดินเริ่มต้น 35.2 ตารางวา ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และจอดรถได้ถึง 2 คันด้วย ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Living Room ที่มีขนาดกว้าง ห้องอเนกประสงค์ชั้นล่าง ที่รองรับห้องผู้สูงอายุ Master Bedroom ขนาดใหญ่ที่มีฟังก์ชันครบ หรือห้องนอน 2 ที่มาพร้อมกับมุม Pocket Garden ส่วนตัว รวมถึงยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายเลย แต่ยุ้ยขออุบไว้ก่อนค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆเข้ามาชมด้วยตัวเองมากกว่า เข้ามาดูนะคะภายในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ บริเวณทางด้านหน้าบ้านตรงนี้ก็สามารถที่จะจอดรถนะคะได้ 1 คันค่ะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าบ้านยังมีพื้นที่เหลือสามารถที่จะปลูกนะคะ ต้นไม้ทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆ เพิ่มความสดชื่นให้กับบ้านได้อีกด้วยอ๋อแล้วก็ยังมีนะคะเฉลียงนะคะของตัวบ้านเนี่ยยื่นออกมาค่ะคุณผู้ชม ก็เลยจะทำให้ช่วยนะคะแบบว่าเลี่ยงแดดนะคะ แล้วก็ฝนได้ดีทำให้นะคะ แดดและฝนเนี่ยไม่ประทะกับประตูทางด้านหน้าบ้าน ก็ถือว่าเลี่ยงได้แบบอย่างดีเลย เดี๋ยวยุ้ยจะพาเข้าไปดูภาพบรรยากาศภายในบ้านกันต่อดีกว่าไปเลยค่ะ และนี่ยุ้ยกำลังจะพาทุกคนนะคะเข้ามาเยี่ยมชมภายในบ้านกันค่ะ ซึ่งพอเข้ามาแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าโปร่งโล่งสบายมากๆ เพราะการออกแบบของบ้านนะคะแบบนี้เนี่ยคือเขาออกแบบเป็นแบบสไตล์นะคะ Open Space ไงก็สามารถที่จะทำให้ทุกส่วนของบ้านค่ะ สามารถเชื่อมต่อเข้าหากันได้ และต้องบอกเลยว่าที่โปร่งอีกอย่างหนึ่งคือ floor to ceiling ของเขานะคะมีความสูงระดับแบบมาตรฐานเลยทีเดียว 2.65 เมตรค่ะ ก็เลยยิ่งทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งโล่งสบายมากๆเลยทีเดียวด้วย แล้วก็โซนแรกนะคะที่จะพามาดูกันก็คือนี่เลย เป็นโซนนะคะ living room ค่ะ จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นคุณผู้ชมสังเกตดูสิคะว่าพื้นที่นั่งเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างด้วยนะคะ สามารถที่จะวางโซฟาขนาด 2-3 ที่นั่งได้เลย แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือค่ะ สเปซทางด้านหน้า ก็วางเป็นโต๊ะกลางขนาดใหญ่ได้ และยังไม่พอนะคะ ดูตรงนี้เลย นี่เขามีระยะนะคะ เหลือให้เราเนี่ยสามารถที่จะเดินเข้าออกได้แบบสบายๆเลยละค่ะ แล้วก็ระยะโซฟาจนถึงทีวีเนี่ยนะคือมีระยะที่กว้างทำให้เวลาดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมีระยะสายตาที่แบบว่าพอเหมาะพอควรเลยทีเดียวค่ะ ส่วนบริเวณโซนทางด้านนี้ โครงการได้ออกแบบให้โซน dining แล้วก็โซนครัวเนี่ยเข้ามาอยู่รวมกันโอ้ยว่าเก๋มากๆเลยคุณผู้ชม เพราะว่าบางบ้านบางครอบครัวเนี่ยก็คือไม่ได้แบบเน้นในเรื่องของการทำอาหารแบบหนักๆอะไรเงี้ยใช่ไหมอาจจะชอบแบบไปดูรีวิวร้านอาหารแบบว่าอร่อยๆแล้วก็ไปหาทานกันข้างนอก หรือว่าอาจจะสั่งนะคะแบบว่า Messenger อะไรเงี้ยมาส่ง เพราะฉะนั้นการทำครัวให้แบบครัวแล้วก็โซน dining มารวมกันแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ดีมากๆเลยค่ะ คือต้องบอกเลยนะคะว่าแผนที่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำอาหารได้ด้วยนะ คือจะเป็นโซนจัดเตรียมอาหารเบาๆทำอาหารเบาๆ แต่ก็มีอุปกรณ์นะคะทำอาหารทำครัวเนี่ยครบเลยไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้า มีซิงค์ล้างจานฮูดดูดควันแล้วก็ยังมีช่องเก็บของอุปกรณ์เครื่องครัวอีกเยอะเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะที่สามารถที่จะออกแบบแบบนี้ได้เลยค่ะ และตรงนี้ก็เป็นโซน dining ค่ะ ที่สามารถนั่งประมาณ 2-3 ที่นั่งได้เลย เวลาทำอาหารเสร็จก็มานั่งทานได้ทันทีอยู่ว่าการออกแบบแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เราจะได้เก็บพื้นที่ทางด้านหลังบ้านเนี่ยเอาไว้เป็นโซนแบบว่าซักผ้าตากผ้าอะไรเงี้ยได้เลย หรือว่าจะทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆ ด้านหลังบ้านเพิ่มก็ได้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ที่มีอุปกรณ์ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นโถสุขภัณฑ์นะคะ เป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็มีโซน shower ด้วย ซึ่งเขายังมีการทำเป็นช่องสำหรับใส่แชมพูยาสระผมครีมอาบน้ำต่างๆ แบบนี้เอาไว้ให้เรียบร้อยเลย ส่วนกระจกนะคะบานกั้นแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะนำมาติดเองก็เอามาติดได้เลยนะคะ โครงการทำเป็นตัวอย่างให้ได้ดูค่ะ ก็แบ่งเป็นสัดส่วนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ และก่อนที่ยุ้ยจะพาขึ้นไปเยี่ยมชมภาพบรรยากาศห้องนอนชั้น 2 กัน ยุ้ยอยากจะให้มาชมห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างกันก่อนค่ะ ซึ่งบริเวณโซนทางด้านหน้าบ้านเนี่ยคือเขามีห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้อง โอ้โหคุณผู้ชมคะน่ารักมากเลยแหมออกแบบแบบนี้นะคะ อาจจะทำเป็นห้องแบบไลฟ์แบบขายของอะไรพวกนี้ก็ได้เลยค่ะ ดูสิคะน่ารักมาก และจริงๆแล้วเนี่ยห้องนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานก็ได้นะ work from home หรือว่าจะเป็นห้อง entertainment ดูหนังฟังเพลง ห้อง stream เกมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย หรือถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุ สามารถที่จะปรับห้องนี้เนี่ยให้เป็นห้องนอนสำหรับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ เพื่อความสะดวกสบายในการเดินเข้าห้องน้ำเพราะว่าใกล้มากๆเลยละค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างนะคะ และตอนนี้ยุ้ยกำลังจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูภาพบรรยากาศชั้น 2 ห้องนอนด้านบนกันดีกว่า เดี๋ยวตามยุ้ยขึ้นไปดูได้เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะแล้วตอนนี้ยุ้ยก็ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณชั้น 2 แล้วค่ะ ซึ่งชั้น 2 เนี่ยคือเขามี 2 ห้องนอน แล้วก็มี 1 ห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันด้วย แต่เดี๋ยวยุ้ยจะพามาดูห้องนอนแรกก่อนละกันนะคะ เป็น master ค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ master bedroom โอ้โห ขนาดใหญ่เลย เดี๋ยวต้องออกขออวดนิดนึง ขออวดนิดนึงว่าคือใหญ่จริงๆ พื้นที่ด้านหน้าของเขาเนี่ยนะคะ พื้นที่ความกว้างเนี่ยเท่ากับหน้าบ้านเลย มีขนาดถึง 5 เมตรด้วยกันค่ะ สามารถที่จะวางเตียงเนี่ยขนาด 6 ฟุตได้สบายเลย แล้วก็ยังมีมุมสำหรับวางโต๊ะนะคะ ข้างเตียงอีก 2 ฝั่งด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราขยับเตียงเข้าไปแบบว่าชิดกำแพงเนี่ยคุณผู้ชมขาเหลือพื้นที่เยอะๆเลย สามารถทำเป็นนะคะ มุมนั่งทำงานบริเวณข้างเตียงได้อีกด้วย และในห้องนี้นะคะแบ่งช่องแสงนะคะ ช่องกระจกเนี่ยเป็น 2 โซนค่ะ ก็เลยทำให้มีแสงนะคะ ผ่านเข้ามาภายในห้องได้แบบดีเลยทั้ง 2 โซนเลย เพราะว่าต่อไปเนี่ยเราอาจจะมีการแบบว่ากั้นเป็นแบบฉากกั้นโซน walk-in closet ให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ก็จะได้มีแสงนะคะ เข้ามาถึง 2 โซนได้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือโซน walk-in closet เนอะซึ่งทำเป็นนะคะ built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ แบบว่าตั้งแต่พื้นจรดเพดานเลย ซึ่งแบ่งเป็น 2 โซน 2 ฝั่งแบบนี้จริงๆ แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่กัน 2 คนอะไรเงี้ยเราก็แบ่งนะคะฝั่งหนึ่งของเราอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของแฟนหรืออะไรเงี้ยก็ได้เลยเป็นสัดเป็นส่วนไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง เอาไว้แต่งตัวแต่งหน้านะคะ เช็คความพร้อมของตัวเองก่อนออกจากบ้านก่อนไปทำงานอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือถ้าเกิดอยากจะปรับตรงนี้เนี่ยให้เป็น walk-in closet แบบว่ากั้นสัดส่วนอย่างที่ยุบอกไปก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งห้องนอนกันเลยดีกว่าค่ะ เข้าไปดูเลยค่ะ และนี่ก็คือนะคะอีกหนึ่งห้องนอนสำหรับลูกๆได้เลยนะ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าห้องนี้เนี่ยไม่เล็กเลย คือแบบมีพื้นที่ space เหลือเยอะมากๆเลย สามารถที่จะวางเตียงไซส์ขนาด 5 ฟุตได้ด้วยนะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือด้านข้างเนี่ยวางเป็นโต๊ะนะคะ ข้างเตียงได้อีกด้วย และยังมีการ built-in ตู้เสื้อผ้าไซส์ขนาดใหญ่ ๆ แบบนี้เก็บของได้เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ที่ built-in ทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าเป็นมุมนั่งทำงานทำการบ้านเรียนหนังสือของเด็กๆอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็ได้ด้วยค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าห้องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับลูกๆใช่ไหมแล้วก็สามารถนะคะที่จะอยู่ไปได้จนแบบว่าลูกโตเลยอะแถมยังมีช่องรับแสงด้วยนะคะ ที่สามารถให้แสงเนี่ยลอดส่องเข้ามาทำให้ห้องเนี่ยดูสว่างขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเปิดหน้าต่างระบายกลิ่น ระบายอากาศ ระบายความร้อนออกไปได้ด้วยล่ะค่ะอ๋อแล้วก็ชั้น2เนี่ยเขายังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องที่สามารถใช้ร่วมกันได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำชั้น 2 กันดีกว่า ไปดูเลยค่ะ นี่คือห้องน้ำชั้น 2 ค่ะที่สามารถใช้ร่วมกันได้เนาะก็จะมีการแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้เลย มีสุขภัณฑ์นะคะมีอ่างล้างหน้าคือแบบว่าอุปกรณ์ครบมากๆ แถมยังมีช่องรับแสงแล้วก็เป็นนะคะหน้าต่างที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ด้วย ส่วนนะคะประตูกระจกเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาติดตั้งเองได้ อันนี้ก็จะเป็นการทำเป็นตัวอย่างให้ได้ชมกันค่ะ หรือถ้าเกิดว่าในช่วงเวลาเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยตอนช่วงเช้าๆใช่ไหมก็อาจจะแบ่งนะคะไปใช้ห้องน้ำชั้นล่างได้ด้วยค่ะ ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปค่ะ ครอบครัวยุคใหม่เนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กลง แต่ก็คงอยากจะได้แบบพื้นที่ที่มีความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ อยากจะได้ที่จอดรถยุ้ยมองว่าบ้านยังไงก็ยังสำคัญค่ะ แล้วก็แบบบ้านกอโซ่นะคะของพลีโน่ทาวน์บางนาเนี่ยก็ถือว่าเหมาะมากๆเลยสำหรับครอบครัวที่มีกันสัก 2-3 คนนะคะครอบครัวเล็กๆ แต่อยู่แล้วอบอุ่นอย่างแน่นอนเลย หรือถ้าเกิดว่าต้องการพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ยังมีแบบบ้านทาวน์โฮมลีน่าแล้วก็บ้านแฝดชอนให้ได้เลือกด้วย สามารถที่จะเลือกตามการใช้งานจริงได้เลยค่ะ อีกหนึ่งปัจจัยนะคะนั่นก็คือในเรื่องของทำเลค่ะ ตัวโครงการพลีโน่ทาวน์บางนาเนี่ยถือว่าตั้งอยู่ใน location ที่ดีมากเลย ใกล้กับถนนบางนาตราด บริเวณกม 24 ค่ะ และยังใกล้กับทางด่วนบุรพาวิถีเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นเองทำเลโดยรวมของโครงการนะคะ เป็นย่านของชุมชนล้อมรอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะช้อปปิ้งดูหนังก็สามารถที่จะไปศูนย์การค้าขนาดใหญ่ได้ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆนี่เอง ไม่ว่าจะเป็นเมกะบางนา อีเกียบางนา เซ็นทรัลบางนา หรือว่ายังมีสยามพรีเมียมเอาท์เลทด้วยเซ็นทรัลวิลเลจก็มี นอกจากนี้นะคะยังมีไฮเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็คอมมูนิตี้มอลล์ใกล้ๆโครงการอีกเยอะเลย โครงการนี้เนี่ยยังใกล้กับแหล่งงานนิคมอุตสาหกรรมเวลโก แล้วก็โซนนี้นะคะยังมีบริษัทชั้นนำเยอะมาก ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจแล้วก็อยากที่จะเข้ามาเยี่ยมชมภาพบรรยากาศในโครงการด้วยตัวเองเนี่ยสามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ตลอดทุกวันเลย หรือว่าโทรมานะคะ สอบถามก่อนก็ได้ที่หมายเลข 1623 และอีกหนึ่งช่องทางที่ www.apthai.com ส่วนครั้งหน้ายุ้ยจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมโครงการดีๆที่ไหนกันต่อ ติดตามได้ทางเพจของ Inside2home ส่วนวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ